แตงโมปลอดสารพิษจ้า ลูกโตๆเลย ที่สวนปลูกเองเลยจ้า ลูกสุกแล้วนี่จ้า เก็บแตงโมด้วยกันจ้า มาดูเสียงใกล้ๆจ้ะ เสียงอย่างนี้ สุกแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋า นี่เป็นลูกแตงโมที่สวนด้วยจ้า หวานๆเลยจ้าเพื่อนๆ มากินแตงโมด้วยกันจ้า นี่จ้า อีกลูกจ้าเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวเคาะดู อู้เสียงนี้ใช่เลยจ้า อีกแล้วจ้า เก็บแตงโมที่สวนกัน มาใช้ก็เนื่องจากนกกามารบกวน อันนี้ยังเล็กอยู่ เดี๋ยวเรามาดูอีกค่ะ เดี๋ยวเปิดฟางดูจ้าเพื่อนๆจ๋า เดินมาชมใกล้ๆเลยจ้า มาจ้า อันนี้สองลูกติดกันเลยจ้าเพื่อนๆ อันนี้ก็น่าจะโตกว่านี้อีกอยู่จ้ะ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน มาดูการเก็บแตงโมที่สวนด้วยจ้าเพื่อนๆจ๋า โอ้ อันนี้ลูกเล็กเลย ปิดไว้ก่อนจ้า เพื่ออำพรางนกกา อันนี้ไหมคะ เดี๋ยวดูก่อน เคาะดูก่อน แต่ลูกน่าจะได้อยู่จ้ะ แต่ดูเสียงยังไม่ได้ ปิดไว้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวมาเลือกดูอีกทีทางนี้ค่ะ อันนี้ก็ยังเล็กอยู่จ้ะ แตงโมหน้าแล้งก็เป็นลักษณะลูกไม่ค่อยใหญ่ด้วยจ้ะ เพราะว่าน้ำการบริหารจัดการน้ำอาจจะไม่เพียงพอนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งนี้จ้า ตามมาเลยจ้า เดี๋ยวเดินมาดูมาเลือกแตงโม ตามมาเลยจ้า ข้ามเชือกฟางก่อน อันนี้เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน อู้อันนี้ลูกเล็กเลย 3 ลูกเรียงกัน นึกว่าแต่อุ้ย4 ลูกไม่ใช่3 ลูก มีหนอนมาลงหน่อยนึงจ้าเพราะว่าปลอดสาร ไม่ได้ลงยา มาดูฝั่งนี้จ้า เก็บแตงโมที่เขาแก่เขาสุกจ้า อันนี้ก็ยังเล็กอยู่เลย เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งนี้กัน โอ้อันนี้ก็ไม่โตยังเล็กๆอยู่ อันนี้น่าจะยังไม่สุกมันเล็กอยู่จ้ะ ปิดไว้ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน ที่ปิดไว้มีแต่ลูกแตงโมทั้งหมดเลย ที่ปิดไว้นี้ก็เป็นลูกแตงโมทั้งหมดเลยจ้า อันนี้ก็ยัง มันยังเล็กอยู่นะจ๊ะ ปิดไว้ก่อน อำพรางนกกา นกกาก็ร้องไม่หยุดเลยจ้าช่วงนี้ ออกหากินตลอดทุกวันเลย ลูกนี้ค่ะ โอ้ ลูกนี้น่าจะได้แล้วนะ เสียงน่าจะใช้ได้อยู่จ้ะ แต่อยากได้ลูกที่โตกว่านี้อะจ้ะ เอาไว้ก่อนเผื่อเลือด นี่จ้าเพื่อนๆจ๋าได้แตงโมแล้ว แตงโมที่สวนจ้า ก็จะมีลูกเล็กลูกโตปะปนกันไปจ้าช่วงหน้าแล้ง แตงโมเขาก็จะลูกไม่โตมาก เพราะว่าช่วงนี้ขาดแคลนน้ำมาจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดู ว่าแตงโมมันจะแดงหรือเปล่านะจ๊ะเดี๋ยว ตามชมเลยจ้า นี่จ้าแตงโมผ่าออกมาแล้วน่ากินมากเลยจ้า แดงได้เต็มที่เลยจ้า อันนี้มาถ่ายปาด ให้ดูจ้าเพื่อนๆจ้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากจ้า